På väg till Kalmar, shopping. Gasol, thaibutik, snabbgrosset. Mycket shopping.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Welcome to Nina Life in Sweden คนอีสานพลัดถิ่นนะคะเพื่อนๆ สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปทุกผู้ทุกคนนี่นาลูกอีสานคนเดิมคนเก่าจ้าพี่น้องวันนี้สิพาไปซื้อของจ้า ไปซื้อข้าวไปซื้อเอ่อหน่อไม้ไปซื้อไก่ซื้อกุ้ง ไปเตรียมขายของอาทิตย์นี้จ้ะพี่น้อง แล้วก็สิไปซื้อเอ่อถังแก๊สถังใหญ่อีกถังหนึ่งจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเขามีถังแก๊สอยู่แล้วถังใหญ่ถังหนึ่งแล้วก็ถังน้อยสี่ถังอันช่วงซัมเมอร์นี่มันก็สิบ่พอจ้ะพี่น้องถังใหญ่นี่ใช้ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์เต็มที่ แต่ว่าคันเป็นช่วงหน้า low ก็สิได้ประมาณเป็นเดือนแล้วจ้ะแต่ว่าคันช่วงเป็นซัมเป็นช่วงซัมเมอร์ขายดีก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์พี่น้องตามมาดูเลยนะคะ เชิญค่ะ Vänta lite. นี่แหละพี่น้องถังแก๊สถังหนึ่งสิบเอ็ดกิโลจ้า ซื้อถังใหม่จ้า เพิ่มอีกถังหนึ่งจ้า ราคาอยู่ที่เก้าร้อย
Lägga bak ifall det blir en tvärbromsning.
เก้าร้อยห้าสิบจ้าพี่น้อง
Nej, så färdigt.
ของหมดเกลี้ยงเลยค่ะเพื่อนๆ ของหมดเกลี้ยงเลย มาซื้อหน่อไม้เหลือหน่อไม้แค่สองกระป๋อง ไปผัดใส่ปอเปี๊ยะค่ะอันนี้ค่ะ เห็นไหมเราก็เลือกเอาต้นอวบๆใหญ่ๆงามๆ อันนี้เป็นผักกาดแก้วนะคะเพื่อนๆน่าจะมาซื้อเซ เอาไปเสิร์ฟกับอาหารให้ลูกค้าจ้ะ ผักกาดแก้ว ผักกาดแก้วต้องเลือกเบิ้งดีๆด้วยพี่น้อง ถ้าตรงนี้มันสีน้ำตาลมากแสดงว่ามันเก่าแล้วเห็นไหมนี่นี่คือเก่าแล้ว เราต้องเลือกให้มันแบบเขาเพิ่งตัดมาใหม่ขาวๆ อืม บ่ค่อยงามเลยค่ะเหี่ยวมานี่
Ja, nu då?
หน่อไม้ว่าจะเอาเป็นกล่องหมดค่ะมีเท่านี้ที่เหลือนะคะ แล้วก็น้ำมันหอย น้ำมันหอยก็หมดค่ะเพื่อนๆอันนี้บ่เคยใส่จักเทื่อจ้ะยี่ห้อนี้ สิลองเอาไปใส่เบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด ของ ของจีนเขาเจ้าใส่ ฮ่องกงนะคะมาแต่ฮ่องกงเดี๋ยวจะลองใช้ดู อันนี้ก็ดอกกระหล่ำนะคะ ซูชินี่ค่ะเอาไปใส่แกงค่ะ
Ja, vad blir det nu för något?
ลุงคิดก็ยืน action อยู่พุ่นน่ะ
Ja, falangerna börjar bli trött nu.
เฮ้ย เต็มรถเลยพี่น้องเต็มรถเลย เต็มรถแล้วค่ะ
Ja, jättemycket. Precis, jag kan titta här ute.
เออ กำลังเดินทางกลับค่ะเพื่อนๆช้อปปิ้งเสร็จแล้วก็กำลังเดินทางกลับนะคะ ลุงคิดกับหิวข้าวหลายๆเดี๋ยวสิแวะกินอาหาร ข้างทางละพี่น้อง อาหารมาแล้วนะคะ ลุงคริสไม่รีรอเพราะหิวมาก หลังจากไปซื้อของมา คิดถึงแต่แนวกิน กินเสร็จเราก็จะขับรถต่อไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เพื่อนๆ
Mm, ska vi se.
อันนี้เขาเรียกว่า
Kålpudding.
อ๋อ Kålpudding
Plockar du alla potatisar?
Du kan ta en. Ta de stora. ก็จะเนื้อหมูผสมกับเนื้อวัวนะคะ แล้วก็ ปั้นใส่กับกะหล่ำค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็พาสลีย์อะไรฮะ พาสลีย์อ่าพาสลีย์พาสลีย์
Basilika, ja.
ฝรั่งเขาก็จะกินกับแตงดองนะคะ แตงดองค่ะ นี่ค่ะ แตงดอง อันนี้ก็เป็น lingonsylt เขาเจ้าก็สิปั้นปั้นเสร็จแล้วเขาเจ้าก็จะไปอบใส่เตาอบจ้ะพี่น้อง ขอกินกันนะจ้า โอ้หิวแห้งมาเลย เดี๋ยวนี้นะสิซิมก่อนนะพี่น้อง รสชาติก็สิเค็มๆหวานๆค่ะ เขาเจ้าก็เลยเสิร์ฟใส่กับแตงดอง แตงดองนี่ก็สิเปรี้ยวๆหวานๆ ซอสผลไม้ป่าจ้ะพี่น้องอันนี้ ฝรั่งมากิน กินกับ อาหารเครื่องเคียง หมดแล้วจ้า ตามด้วยกาแฟนะคะ
Fick potatis. Det var dagens lag.
อิ่มแล้วก็สิกลับบ้านเด้อบัดนี้พี่น้อง บ๊ายบายจ้า ขอบคุณค่ะ ที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ